คุณผู้ชมคะวันนี้กิพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีค่ะเรามาเพื่อที่จะพูดคุยกับเจ้าของไร่ข้าวโพดนะคะซึ่งไร่ข้าวโพดแห่งนี้ได้ใช้ปุ๋ยที่มีส่วนผสมของกรดซิลิคอนของบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดนะคะซึ่งสามารถที่จะลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตปรับปรุงบำรุงดินให้ดีขึ้นนะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเจ้าของไร่ข้าวโพดแห่งนี้นะคะขอเชิญไปพบกับพี่สุขสันต์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่สุขสันต์คะทำปลูกข้าวโพดกี่ไร่คะ
ตอนนี้ทำอยู่ประมาณ สี่สิบ ไร่ครับ
ค่ะข้าวโพดที่ปลูกนี่เป็นข้าวโพดอะไรคะ
ข้าวโพดทำอาหารสัตว์ครับ
เป็นข้าวโพดอาหารสัตว์
ครับ
ค่ะซึ่งในการปลูกข้าวโพดที่ผ่านๆมาเนี่ยพี่สุขสันต์จะประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสภาพดิน
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ เวลาไถมันก็จะแข็งยากไถยากมากครับ
ค่ะสภาพดินแข็ง
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
อย่างไส้เดือนมีไหมคะเมื่อก่อนนี้
พอใช้เคมีมากๆมันก็จะไม่ค่อยมี
อืมไม่ค่อยมี
มันก็จะหายไป
ค่ะทราบมาว่าพี่สุขสันต์ได้นำปุ๋ยที่มีส่วนผสมของกรดซิลิคอนเข้ามาใช้ในเรื่องของการปลูกข้าวโพดรอบที่ผ่านมาใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ปรากฏว่าสภาพดินหลังจากที่ได้ใช้ปุ๋ยที่มีส่วนผสมของกรดซิลิคอนนี้ดินเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะ
ดินมันก็ดีขึ้นร่วนซุยขึ้น
ไส้เดือนล่ะคะ
ไส้เดือนก็มี
มีซึ่งเมื่อก่อนไม่มี
ครับ ไม่ค่อยมีละมัน
ค่ะ
มันให้หายไปน่ะ
ค่ะแต่ตอนนี้คือหลังจากใช้กรดซิลิคอนนี่ไส้เดือนมีเพิ่มมากขึ้น
ครับ
แล้วในส่วนของการปลูกข้าวโพดล่ะคะให้ปุ๋ยช่วงไหนบ้างและปุ๋ยที่ให้นี่เป็นปุ๋ยอะไรคะ
ใช้ปุ๋ยระเบิดราก แล้วก็ใช้ช่วงที่รองพื้น
ค่ะปุ๋ย
อัตราส่วนประมาณ หนึ่งไร่ต่อลูกไม่เกิน ช่วงที่เราหยอดข้าวโพดเนี่ย
อ๋อค่ะพร้อมกับเมล็ดพันธุ์ก็คือ
ครับพร้อมเมล็ดพันธุ์
ใช้เครื่องหยอดเมล็ดข้าวโพดกับปุ๋ยไปพร้อมกันเลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
แล้วหลังจากข้าวโพดอายุได้ ประมาณกี่วันคะเราถึงให้ปุ๋ยอีกรอบหนึ่ง
สี่สิบห้าวัน
สี่สิบห้าวันก็ต้องมาให้ปุ๋ยอีกรอบหนึ่ง
ครับ
ของพี่สุขสันต์นี้ใช้โปร
ครับ
ใช้โปรข้าวโพดด้วย
โปลูกข้าวโพดช่วงที่มันโตแล้วเนี่ย
อ่าค่ะ การปลูกข้าวโพดนี่ต้องให้ปุ๋ยกี่รอบคะ
สองรอบก็พอ
ลักษณะการเจริญเติบโตของข้าวโพดเป็นยังไงบ้าง
ใบมันจะเขียวกว่ากันนะ
ลักษณะของใบเขาจะเป็นใบที่สมบูรณ์
ครับ สมบูรณ์มาก
จะเห็นว่าลักษณะของเขาจะเขียวเมื่อก่อนใช้ปุ๋ยทั่วๆไปเนี่ยพี่สุขสันต์จะต้องลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของยาที่มากำจัดพวกศัตรูพืชเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกข้าวโพดมีโรคอะไรบ้างคะ
เมื่อก่อนมันก็มีใบลาย
ใบลาย
ครับ แล้วก็หนอนกอ
หนอนกอ
ครับ
พอใช้ปุ๋ยบวกกรดซิลิคอนเป็นยังไงคะ
มันก็ดีก็ไม่เห็นมีอะไรเลยมันก็สมบูรณ์หมดทุกอย่าง
คือต้นเขาแข็งแรงสมบูรณ์เราก็ไม่จำเป็นที่โรคแมลงเขาก็ไม่รบกวนเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปฉีดยา
ครับครับ
ต้นทุนเราก็ลดลงด้วย
ครับ
แล้ว การออกฝักของเขาล่ะคะ
มันก็ออกอย่างนี้แหละแต่ว่ามันจะมันฝักที่สองจะได้หรือไม่ได้ยังไม่รู้เลย
ค่ะซึ่ง
แต่แต่ไอเนี้ยได้ถึงสองฝัก
ค่ะในเมื่อก่อนที่ใช้ปุ๋ยเคมีทั่วๆไปผลผลิต ในการปลูกข้าวโพดของพี่สุขสันต์นี่ผลผลิตได้ประมาณเท่าไหร่คะ
อย่างดีสุดก็ไม่เกินยี่สิบนะ
ยี่สิบอะไรคะ
ยี่สิบลูก
ยี่สิบยี่สิบกระสอบค่ะในปัจจุบันหลังจากที่ได้ใช้ปุ๋ยบวกกรดซิลิคอนผลผลิตเป็นเท่าไหร่คะ
กระสอบต่อไร่ ขั้นต่ำยี่สิบห้าครับ
ก็ถือว่าเพิ่มมากขึ้น
เพิ่มครับ
ค่ะ ที่คุยกันมาทั้งหมดเนี่ยพี่สุขสันต์ประทับใจอะไรกับปุ๋ยบวกกรดซิลิคอน
มัน ดูแล้วดินมันจะดีขึ้นไถง่ายแล้วก็ พืชของเราก็จะสมบูรณ์ดีดูแล้ว ก็นี่แหละลองใช้ดูถ้าใครเคยใช้แต่เคมีลองใช้ปุ๋ยสูตรระเบิดรากเนี่ยปลูกข้าวโพดมันน่าจะดีกว่าทุกๆสูตรนะ
ข้าวโพดด้วย ค่ะ ก็ถือว่าพี่สุขสันต์เป็นเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จนะคะทั้งเรื่องของการปรับปรุงบำรุงดินนะคะและเรื่องของผลผลิตที่เพิ่มมากขึ้นนะคะวันนี้ทางรายการต้องขอขอบพระคุณพี่สุขสันต์มากๆเลยนะคะที่มาให้คำแนะนำดีๆกับคุณผู้ชมพี่น้องเกษตรกรเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกข้าวโพดขอบพระคุณค่ะ
ครับ
บริษัท Fooktien Group จำกัด ขอแนะนำเกษตรกรชาวไร่ฝนทิ้งช่วง ไม่ต้องห่วง การปลูกพืชไร่ทุกๆชนิด เช่นข้าวโพด ถั่วชนิดต่างๆ ใช้หมอพืชผัก พืชไร่ชนิดน้ำ ไม่กลัวแล้ง ผลิตด้วยระบบนาโนเทคโนโลยี มีสองสูตรให้เลือกใช้ สูตรหนึ่งใช้เร่งต้นเร่งใบ สูตรสองใช้เร่งลูก เร่งหัว ป้องกันโรค หนึ่งลิตร สามารถใช้ได้ถึง สิบ ไร่ คำแนะนำควรใช้ร่วมกับหมอพืชผัก พืชไร่ชนิดเม็ด จะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าตัว
หมอพืชผักพืชไร่บวกกรดซิลิคอน ทุกๆตราในเครือบริษัท Fooktien Group จำกัด เมื่อใช้แล้วดินจะดีทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าตัว ป้องกันโรคทุกๆชนิดที่จะเกิดขึ้นกับพืชผักพืชไร่ และป้องกันแมลงได้ดีเยี่ยม เป็นสินค้าส่งออกไปยังประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซีย ทำนาปลูกข้าวได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ถังต่อไร่เป็นเรื่องจริง ใช้หมอน้ำไม่กลัวแล้งร่วมกับปุ๋ยตราหมอข้าว สูตร แปด เจ็ด ห้า บวกธาตุรองธาตุเสริมของบริษัท Fooktien Group จำกัด โทร ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม ห้า เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด ถึง สามศูนย์
บริษัท Fooktien Group จำกัด ขอแนะนำเกษตรกรชาวนาไม่ต้องห่วงฝนทิ้งช่วง ใช้หมอข้าวชนิดน้ำไม่กลัวแล้ง ผลิตด้วยระบบนาโนเทคโนโลยี มีสองสูตรให้เลือกใช้ สูตรหนึ่งใช้เร่งต้น สูตรสองใช้เร่งรวงป้องกันโรค หนึ่งลิตรสามารถฉีดพ่นได้ถึงสิบไร่ คำแนะนำ ควรใช้ร่วมกับหมอข้าวชนิดเม็ด จะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าตัว
หมอข้าวบวกกรดซิลิคอนทุกๆตราในเครือบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดป้องกันหอยเชอรี่หนอนก่อทำให้ดินดีเหมือนตอนเปิดป่าใหม่ๆเป็นสินค้าส่งออกไปยังประเทศมาเลเซียอินโดนีเซียใช้แทนปุ๋ยเคมีได้ดีมากใช้แล้วข้าวไม่ล้มเมล็ดแกร่งน้ำหนักดีผลผลิตเพิ่ม หนึ่งถึงสอง เท่าตัวเกษตรกรควรทดลองใช้ดู
บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดขอแนะนำเกษตรกรชาวสวนปาล์มฝนทิ้งช่วงไม่ต้องห่วงใช้หมอปาล์มชนิดน้ำไม่กลัวแล้งผลิตด้วยระบบนาโนเทคโนโลยีมีสองสูตรให้เลือกใช้ สูตรหนึ่งใช้บำรุงต้นให้ผลผลิตเร็วสูตรสองแก้ปัญหาผลร่วงผลลีบหนึ่งลิตรสามารถฉีดพ่นได้ถึงสิบไร่ฉีดพ่นแล้วจะทำให้ปาล์มออกผลทั้งปีคำแนะนำทางดินควรใช้ร่วมกับหมอปาล์มชนิดเม็ดจะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าตัว
หมอปาล์มบวกกรดซิลิคอนทุกๆตราในเครือบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดใช้รักษาปาล์มกระเทยได้ผลดียังทำให้ต้นปาล์มออกลูกได้ทั้งปีไม่ขาดคอเพิ่มผลผลิตปาล์มจากสามตันเป็นแปดตันต่อไร่ต่อปีเป็นสินค้าส่งออกไปยังประเทศมาเลเซียอินโดนีเซีย
บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดขอแนะนำเกษตรกรชาวสวนยางฝนทิ้งช่วงไม่ต้องห่วงสามารถเพิ่มผลผลิตได้โดยใช้หมอยางชนิดน้ำไม่กลัวแล้งผลิตด้วยระบบนาโนเทคโนโลยีมีสองสูตรให้เลือกใช้สูตรหนึ่งใช้เร่งต้นเร่งการเจริญเติบโตสูตรสองใช้เร่งน้ำยางป้องกันโรคหนึ่งลิตรสามารถฉีดพ่นได้ถึงสิบไร่น้ำยางจะเพิ่มหน้ายางจะนิ่มกรีดง่ายคำแนะนำทางดินควรใช้ร่วมกับหมอยางชนิดเม็ดจะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าตัว
หมอยางบวกกรดซิลิคอนทุกๆตราในเครือบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดใช้รักษาหน้ายางตายนึ่งยางอายุสามสิบห้าปียังกรีดได้ดีมีผลผลิตเพิ่มขึ้นเมื่อก่อนใช้จอบเปลี่ยนมาใช้ถังแทนหมอยางบวกกรดซิลิคอนตราม้าเงาเป็นสินค้าส่งออกไปยังประเทศมาเลเซียอินโดนีเซีย
บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด ขอแนะนำเกษตรกรชาวไร่อ้อย ฝนทิ้งช่วงไม่ต้องตกใจ ใช้หมออ้อยชนิดน้ำไม่กลัวแล้ง ผลิตด้วยระบบนาโนเทคโนโลยี มีสองสูตรให้เลือกใช้ สูตรหนึ่งใช้เร่งต้น สูตรสองใช้เร่งความหวานและป้องกันโรค หนึ่งลิตรสามารถใช้ได้ถึงสิบไร่ คำแนะนำควรใช้ร่วมกับหมออ้อยชนิดเม็ดจะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าตัว
หมออ้อยบวกกรดซิลิคอนทุกๆตราในเครือบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดเมื่อใช้แล้วดินจะดีทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าตัวสามารถผลิตอ้อยได้ถึงสามสิบตันต่อหนึ่งไร่แถม ซี ซี เอส เพิ่มขึ้นมากทำให้ขายได้ราคาดีเป็นสินค้าส่งออกไปยังประเทศมาเลเซียอินโดนีเซีย
บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด ขอแนะนำเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง ฝนทิ้งช่วงไม่ต้องกังวล ใช้หมอมันสำปะหลังชนิดน้ำไม่กลัวแล้งผลิตด้วยระบบนาโนเทคโนโลยีมีสองสูตรให้เลือกใช้ สูตรหนึ่งใช้เร่งต้น สูตรสองใช้เร่งหัวและป้องกันโรค หนึ่งลิตรสามารถใช้ได้ถึงสิบไร่คำแนะนำควรใช้ร่วมกับหมอมันสำปะหลังชนิดเม็ดจะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าตัว
หมอมันบวกกรดซิลิคอนทุกๆตราในเครือบริษัท Fooktien Group จำกัด ใช้แล้วดินจะดีทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าตัว ปลูกเพียง หก เดือนก็ขุดมันขายได้เลย แป้งเยอะ สิบห้า เดือนสามารถปลูกมันได้ สอง ครั้ง เป็นสินค้าส่งออกไปยังประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซีย
บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด ขอแนะนำเกษตรกรผู้ปลูกผลไม้ ฝนทิ้งช่วงไม่มีน้ำไม่ต้องห่วง ใช้หมอผลไม้ชนิดน้ำไม่กลัวแล้งผลิตด้วยระบบนาโนเทคโนโลยีมีสองสูตรให้เลือกใช้สูตรหนึ่งใช้เร่งต้นเร่งใบสูตรสองใช้เร่งดอกเร่งผลป้องกันโรคหนึ่งลิตรสามารถใช้ได้ถึงสิบไร่คำแนะนำควรใช้ร่วมกับหมอผลไม้ชนิดเม็ดจะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าตัว
หมอผลไม้บวกกรดซิลิคอน ทุกๆตราในเครือบริษัท Fooktien Group จำกัด เมื่อใช้แล้วดีจะดีทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าตัวทำให้ผลไม้ออกนอกฤดูกาลแถมออกดอกออกผลดีเยี่ยมยังทำให้มีรสชาติหอมหวานเป็นสินค้าส่งออกไปยังประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซีย
หมอน้ำเซฟซอยไม่กลัวแล้ง เกษตรกรแนวใหม่ไม่ง้อฝนใช้ได้ทั้งปรับปรุงดินและบำรุงพืช
ก็มาพบกันส่งเสริมสร้างสรรค์ให้รู้กันทั่วไทย แนะนำการเกษตรทั่วไป พืชสวนอะไรต้องเร่งรัดพัฒนา รุ่งเรืองร่ำรวยทั่วกันเกษตรกรสุขสันต์มั่งคั่งก้าวหน้า ส่งเสริมตามหลักปรัชญาเกษตรกรทั่วลาพึ่งพาสมใจ